เป็นไงอิมรอน
ไปบ้างได้
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคนไว้
อันนี้เรา warm ก่อนแล้วครับ เสือเป็นไงเสือ โอ้นึกว่าพี่ปูพงษ์สิทธิ์
นี่กูดูมาแล้วกัน นั่งไปเลยนะ ปิดหน้าปิดหน้า เออใช่แล้วปิดหน้าครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไอเห็นเนิน
ไอ้ดีๆนะมันน่าจะไปง่ายกว่านี้แหละแต่เราไม่ไปหรอกเราต้องไปให้มันยาก
ไปแกต้อง test
มันต้องธรรมดาไป
โอ้โหพี่กับพริกอ่ะ
โอ้โหอิมรอนมึงหนีกูเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันมาดู
เมื่อกี้มันหนีลงรถหมดเลยมันแบบปล่อยผมอยู่คนเดียวเลยไอ้เฮ้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยเราเหยื่อตกเลยอย่างงี้
ติ๊ก ติ๊กเปิดประตูหน่อยดิ ไอ้เหี้ยหาเปิดประตูไม่เจอ ติ๊กเปิดประตูหน่อย
โอ้ยร้อนไก่ร้อนนี่ไปเหี้ยมันหนีกูเลย
ไงได้ไงได้ไงได้ยังไงได้ลงยังไงนะยังไง
ติ๊กไอ้เหี้ยเปิดประตูหน่อย หาที่เปิดไม่เจอติ๊กเปิดประตู
ตอนนี้หนีลงจากรถ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปเปิดประตูหนีไอ้สัตว์ไม่ได้ไปดูทางนะ
แล้วก็มาทางไหน
พี่อุ๊ดพูดให้ชาวบ้าน
ทางนี้โหด
ทางนี้โหดสุดแล้วไอ้เก๊กที่เหลือไม่มีแล้ว
ไม่ใช่จะลงฝั่งนู้นดิ
ลงฝั่งนู้นเลยดิ
เช้านี้นะครับเรามาเจอกับเชฟนะครับ
พี่คราว
นี่คุณไปป่าหรือว่าคุณจะไปทะเลเนี่ย
วันนี้มันต้อง
ภาพทุกภาพถ่ายออกมาสวยหมดยกเว้นไอ้อาหารมันนี่แหละ
นี่
เป็นไง
ไม่มีน้ำมันใช้มันงัวเป็นน้ำมัน
ไหน
เพราะไอ้เหี้ยลืมเอาน้ำมันมา
โอ้โหนี่มันกระทะไร้น้ำมันนี่หว่า
คือเราต้องคั่วให้มันร้อนแล้วน้ำมันมันจะไหลลงมา
ยังไง
ทอดเนื้อ
ทำไมไม่เอาน้ำมันในถาดนู้นมาใส่อะ
ไหน
ในไงถาดกระทะเนื้อย่างเกาหลีอะ
ไม่ใช่น้ำมัน จะไร
โอ้แน่นอนเชฟ
บุหรี่ข้าวต้มอ่ะข้าวต้มเนื้อก่อนเพราะยังผัดอะไรไม่ได้เลยเพราะไม่มีน้ำมัน
ยังได้ไลฟ์ไหมไอ้ดิฟไอ้รอนขี้ยี
บรรยากาศเช้านี้นะครับ บารากู แล้วก็กาแฟนะครับ เป็นไงพี่เสือบรรยากาศเช้านี้เมื่อคืนเป็นไงบ้าง
คืนอากาศเย็นจัดเลย
แล้วก็
ฮะ นอนไม่ได้เมื่อคืนเนี่ยน้ำค้างต้องเข้ามานอนในนี้
ยิงเนี่ยยิงกี่ตัว
อันนี้ลงเฟซไปไหน ทำไมลงเฟซได้พูดได้
แล้วก็เมนูเช้านี้อะไรครับ
ข้าวต้มเนื้อและน้ำมัน
ฮะ
ข้าวต้ม
ไร้น้ำมัน
ทอดเนื้อ
อะไรอะได้มาแล้วอยู่
ไร้น้ำมัน
น้ำมันมันใช้มันเนื้อแหละทอด
โอเคชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวนี้พี่คราวจะไปไหนครับเนี่ย
เลี้ยงวัว แม่ขอให้สวีนี่แกจำได้
เฮ้ยเดี๋ยวให้มันลงไปแล้วก็โอน
รู้จักอ่ะ
กดตังค์โอนให้มัน
เป็นไงอิมรอน
เราลงไปข้างล่างแล้วกดตังค์โอนให้มันให้มันติดตามเราไปด้วย
ยอดกระต๊อบออฟโรด
ฮะ
กระต๊อบออฟโรดเราสุดยอดมาก
สุดยอดแต่ขาดน้ำมันไม่ครบนะขาดฟอร์จูเนอร์
เขา โอ้ยฟอร์จูเนอร์
ขาดฟอร์จูเนอร์กับเทลเบเซอร์
ต้องไปบินก่อน
วิ่งน่าจะไม่
ฮะ
3 เมตรแล้วค่อยมาคุยกับฟอร์จูเนอร์
เท่าไหร่หรอกชุดแรก ไอ้นั่นชุดแรกเข้าไป
โอ้
3,000อันนี้ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะของก็ของเทียมหมดเลย เพราะของแท้ที่บ้านมีหมด
เออตอนเนี้ยมีของพอแล้ว
อ๋อตอนนี้ ไปเอาหอมที่บ้าน
เก๊ก เก๊กเป็นไงเราต้องไปเสริมอุปอาวุธอะไรอีก
วินกับยกแค่นั้นพอ
จะกินมันแกกิน
โอเค
บันไดอ่ะ
ไอ้เก็
เดี๋ยวใช้ไม้ไผ่
ได้ด้วยได้ด้วย
ก่อนเอาไม้ไผ่
<laughs>
คือใช้วินตัวเองขึ้นมานะ
ครับนี่มีคนนำอะไรมาให้นะครับ
วิ่งมา
เฮ้ย
ง่ายกว่าโอเคล้อเลย เฮ้ยช่วยยกล้อดิ
แล้วก็มุดถอดเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยถอดล้อใส่
ไอ้คิดมันบอกมาเลยนะนี่ไงอันนี้ไงแต่นี่ไงคิดนะ
อ่ะพวกมึงช่วยยกล้อช่วยพี่ยกล้อดิ
ไอ้คิดล็อกมันนะ
พอ
ไม่รู้เลย
ไม่เป็นไรนี่อย่างนี้พี่
เอาน้ำฉีดหรือวะ
นี่